สวัสดีครับผม ก่อนออกจากบ้าน <coughs> ที่จริงธรรมะเนี่ยมัน เป็นอะไรที่ สื่อสารกันยากนะครับ เพราะว่าสิ่งที่พูดสิ่งที่ปรุงแต่งอ่ะมันก็ ปรุงแต่งออกไปทั้งนั้นเลย นะครับ มันเป็นการปรุงแต่งด้วยสัญญานะครับ คือการจำได้ คือมันแบบ ใครจะพูดอะไรก็พูดได้นะเออ ใครจะพูดว่าขันธ์ห้าไม่เที่ยงมันก็พูดได้ทุกคนนะ มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็พูดได้ทุกคนเลยตรงนี้ เออ ก็คนเรามันมีสัญญานะ ผมถึงเน้นย้ำไปว่าท่านต้องประจักษ์แจ้งด้วยตัวของท่านเอง นะ ท่านต้องเห็นได้ตัวของท่านเอง เพราะบางคนก็ยังมาตำหนิผมเออ ว่า พูดอะไรก็พูดได้แหละ แค่อนิจจังทุกขังอนัตตาโอเค ใครๆก็พูดได้ก็ถูกเหมือนท่านว่าแหละ เหมือนคุณว่าแหละใครๆก็พูดได้ เออ ก็ไม่ต้องให้เชื่อไง อืม ไม่ต้องให้เชื่อผมไงก็ถึงบอกว่าอย่าเชื่อ แต่ท่านต้องประจักษ์แจ้งด้วยตัวท่านเองนะครับ อืม แต่ถ้าคิดตามล่ะ อืม คิดตามเนี่ยหมายถึง มโนมันคิดตาม มโนมันฮุบความคิดมันคิดตาม สติมันจะ มีได้ไงล่ะ สมาธิมันก็ไม่ตั้งมั่นปัญญามันก็ไม่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งปฏิเสธก็มันมันก็ผิดไปแล้วนะ ทั้งมโนนึกคิดตามมันก็ผิดไปแล้ว มันก็ออกนอกมรรคทั้งสอง แต่ถ้าจะให้เป็นมรรคก็คือนี่แหละครับ ก็คือฟัง เฉยๆ ฟังอย่างมีสติสมาธิ ฟังอย่างมีผู้มีปัญญา ฟังอย่างเป็นกลางนะครับ ฟังอย่างเป็นธรรมชาติ ฟังให้เห็นความเป็นเช่นนั้น ฟังให้เห็นตามความเป็นจริง นะครับ ผมจะเริ่มที่ตาก่อนก็ได้ ท่านคงรู้จักตานะท่าน ขณะที่ท่านเห็นรูป ตาเนี่ยอายตนะทางตาเนี่ยเขาเรียกว่าตา เห็นรูปจากภายนอก ภายนอกนี่เรียกว่ารูป ตาเห็นรูปอะ เดิมที มันได้ใส่คำไหม มันได้ใส่คำได้ใส่ความหมายได้ใส่บัญญัติอะไรลงไปไหมเดิมที มันเป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้วมีกับทุกคนอยู่แล้ว สภาพธรรมแบบนั้นนะ ที่พวกท่านเห็น สิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นปกติ เห็นแค่เห็นอะ แค่เห็นไม่ได้ใส่ภาษาอะไรลงไปไม่ได้ใส่บัญญัติอะไรลงไป เสาก็ไม่บอกว่าเสา ก็ก็เห็นก็ก็อย่างนั้นน่ะอย่างนั้นอย่างนั้นน่ะมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว นี่ มันก็ไม่ได้มีความคิดนี่ เออว่าอันนั้น เสาไม่ได้คิดขึ้นมาว่าเสา มันเป็นของมันอย่างนั้นน่ะ ง่ายๆแค่นี้แหละครับ ธรรมะ ไม่ได้มีบัญญัติ ที่ยังไม่ได้ปรุงแต่งอะไรอ่ะเออ นั่นแหละครับอสังขตธรรม เป็นธรรมดาที่ไม่ได้ปรุงแต่ง เป็นธรรมชาติที่ไม่ได้ปรุงแต่ง แล้วก็หูนี่หูนี่ครับ หูได้ยินเสียงอ่ะ ขณะที่ท่านได้ยินเสียงนะ มันก็ไม่ได้บอกเลย ว่าเสียง เออมันก็เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอ่ะ ไอเสียงรถวิ่งหน้าบ้านอย่างเงี้ย ท่านไม่ได้ไปใส่บัญญัติให้มันว่ามันเป็นเสียง ว่ามันเป็นเสียงรถ เออ ว่ามันเป็นเสียงรถวิ่ง นะ ก็เดิมทีก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว สภาพธรรมเดิมทีอ่ะ เออ มันไม่ได้บอกว่ามันมันคือเสียง แต่เมื่อบัญญัติมันขึ้นมา คิดขึ้นมาปั๊บอะมันคือเสียง อืมอันนั้นมันก็เป็นบัญญัติบัญญัติขึ้นมาละเป็นสังขารขึ้นมานะครับ หรือเรียกว่า สังคตธรรมนั่นแหละ มันก็เป็นสังคตธรรมแล้ว ในขณะที่ ได้ยินแค่ได้ยินอ่ะเออ ไม่ได้ใส่คำความหมายอะไรลงไปทั้งสิ้น สภาพแบบนี้อ่ะ เคยเห็นไหมครับ นั่นแหละ อสังคตธรรม สภาพที่เป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาเนี่ย แล้วก็จมูก นี่จมูก พวกท่านได้กลิ่นนะ ได้กลิ่นดอกไม้ได้กลิ่น อะไรก็แล้วแต่ กลิ่นเหม็นกลิ่นหอมกลิ่นบุหรี่กลิ่นอะไรก็แล้วแต่ ในขณะที่พวกท่านไม่ได้ใส่ภาษาลงไปว่ามันเหม็นว่ามันหอม ว่ามันคือกลิ่น นั่นแหละครับ มันก็เป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะ ท่านได้กลิ่นบุหรี่อ่ะ กลิ่นบุหรี่อย่างงี้ ท่านก็เดินหลบก็แค่นั้น ยังไม่ได้ใส่ภาษานั่นคือกลิ่น นั่นคือกลิ่นเหม็นนั่นคือกลิ่นหอม นั่นแหละครับ ยังไม่ได้ใส่ภาษาเข้าไปในความคิด <coughs> นั่นแหละอสังคตธรรม พอใส่ภาษาเข้าไปปั๊บนั่นแหละ <coughs> สังคตธรรม มันเป็นเรื่องแบบนี้ แล้วก็ลิ้น ตอนนี้ผมไล่มาทีละอย่าง <coughs> ให้พวกท่านเห็นชัดๆ ในขณะที่พวกท่าน กินอ่ะ กินน้ำตาลนะ มันก็ไม่ได้บอกนี่ ว่านั่นคือหวาน น้ำตาลน่ะนะมันไม่ได้บอกว่าหวานหรืออะไรทั้งสิ้น เดิมทีนะครับมันไม่ได้บอก แต่พวกท่านไปใส่ภาษาปั๊บเออ ในความคิดปั๊บเออหวาน อร่อย นั่นแหละเป็นบัญญัติขึ้นมานะ เขาก็ไม่ได้บอกนี่ว่าเขาหวาน เขาไม่ได้มีชื่อ ไม่ได้มีชื่อเรียกอะไรเลย ไม่ได้มีคำ ไม่ได้มีความหมาย ไปใส่ปั๊บ ก็นั่นแหละ เป็นความหมาย เป็นคำ เป็นคำขึ้นมานั่นแหละ ก็เป็นบัญญัติขึ้นมาไง ก็เป็นธรรมชาติ ในขณะที่ไม่มีคำ ใดๆไปใส่ในความคิดของท่าน ก็ธรรมชาติเหมือนกัน นะครับ มันก็เป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้ว มีบัญญัติภาษาขึ้นมาปั๊บ มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว อืม เพราะมนุษย์สร้างขึ้น ให้ใช้ภาษาเพื่อสื่อสาร เมื่อกี้ถึงไหนครับ จมูกใช่ไหม เออ ลิ้น กาย นี่ครับกาย กายก็คือกายของท่านเนี่ย <coughs> ขณะที่ท่าน คัน ท่านเกาปั๊บ มีคำหรือความหมายไหม ว่าบอกว่าเกาอ่ะ คำว่าคันอ่ะ มีคำว่าคันไหม มันได้บอกไหม ร่างกายร่างนี้มันได้บอกว่ามันคันไหม มันก็ไม่ได้บอก พอมันรับรู้เองมันมันก็เกาเองมัน เออ นั่นแหละครับ เรียกว่าสัมผัสนะ โผฏฐัพพะ นั่นแหละครับ โผฏฐัพพะหรือสัมผัส สภาพแบบนี้ มีอยู่แล้วกับทุกคน นะครับ พอท่าน <coughs> ใส่คำเข้าไป โอ้ คัน เกา นี่มันถึงมี อืม มันถึงมีบัญญัติ มีภาษา เออ แต่ก็มันก็ไม่ได้มีความทุกข์นี่ครับ อืม ก็แค่คันอย่างเงี้ย อืม คันแค่คันอ่ะ อืม ก็เกา ก็เหมือนกันครับ ตั้งแต่ตา หู จมูก ลิ้น กายมา เออ ตาเห็นแค่เห็น หูได้ยินแค่ได้ยิน อืม จมูกได้กลิ่นแค่ได้กลิ่น ลิ้นรับรส ก็ ก็แค่รสนะ กายสัมผัสก็สัมผัสไง แต่ไม่ได้มีความหมายไม่ได้ใส่คำลงไปนะครับ อีกอันนึงคือใจธรรมารมณ์ เช่นกัน ความรู้สึกนึกคิดอ่ะ เดิมทีมันไม่ได้เป็นบอกคำหรอก บอกคำหรือความหมายหรืออะไรทั้งสิ้นนะ ความรู้สึกนึกคิดอ่ะ แต่มันเป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้ว ที่พวกท่านนึกคิดอะไรขึ้นมาได้อ่ะนะ ที่พวกท่านมีอารมณ์ โกรธ ไม่โกรธ ไม่พอใจ พอใจ แล้วก็เฉยๆ ก่อนที่มันจะดิ้นขึ้นมานะครับ เป็นภาษาขึ้นมานะ เป็นภาษาออกทางความคิดออกทางวจี เดิมทีมันไม่ได้มีอะไร ตั้งแต่ต้น มันไม่ได้มีบัญญัติ ไม่ได้มีภาษา ไม่ได้มีคำพูด นั่นแหละครับ อสังขตธรรม ส่วนมีคำพูดขึ้นมา นั่นแหละครับ สังคตธรรม ไม่ใช่ไปเพ่งจ้องเอาอสังคตธรรม หรือวิสังขารนั่นแหละ ที่พวกท่านพากันไปทำเอา ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ที่ไปทำเอานั่น ก็บอกแล้ว มโนนึกคิด แล้วบอกเป็นนิพพาน นิพพานคือดับตัวดับตน ดับตัวมโนนึกคิด ดับตัวนั้นครับ จะดับยังไง เป็นปัญญาเห็นแจ้ง ไม่ใช่ไปทำเอาแบบนั้น ไปทำเอาเพื่อจะเป็นอสังขตธรรม เพื่อจะไม่คิด ตัวไหนครับ ไปทำเอา เพราะมันยึดความคิดไปแล้วมันยึดมั่นถือมั่นกับความคิดไปแล้วนะ มันถึงไปทำเอา มันจึงไปตั้งรู้ไว้ที่ ใดที่หนึ่ง ที่ลมนั่นแหละ ที่ผมเรียกว่าเสพลมนั่นแหละ ไปเสพลมจนเป็นอนุสัยเราบอกว่า นั่นนิพพาน นิพพานก็คือ เห็นแจ้งปัญญาเห็นแจ้ง นะครับ เห็นแจ้งว่า ภพสิ้นแล้วชาติสิ้นแล้วนั่นถึงเรียกว่านิพพานถึงเรียกว่าจบ จบภพจบชาติ ไม่ใช่แบบที่ท่านพูดนะ งัดง้างกันเข้าไป งัดง้างสัจธรรมกันเข้าไป เห็นผิดกันเข้าไป ตัวกิเลสเบิ่มเทิมยังไม่เห็นตัวเองเลย นะครับ โอเคครับวันนี้ สาธุครับเจริญขึ้นทุกท่านทางโลกทางธรรม